สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับนะวันนี้ ก็มีพัสดุนะฮะผมส่งมาที่บ้านนะครับผมนะฮะอันนี้คือ
ส่งไปที่โรงเรียน
เนาะมา อันนี้คือยังไงติ๋ว
นี่คืออะไรก็ไม่รู้ข้างใน แต่
มา
เป็นของขวัญจากพี่มน
อืม
เอาส่งมาให้ล่วงหน้าเป็นวันครบรอบแต่งงาน
อืม อ๋ออันนี้ก็คือของขวัญจากพี่มนนะครับผม ส่งมาให้ ครบรอบ วันแต่งงานบ่าวเบียร์ครูติ๋วล่วงหน้าเนาะแต่ว่าเขาก็เดือนหน้า14 กุมภาพันธ์เดือนหน้า ไปเดี๋ยวเรามาแกะกันแต่ว่าหนักอยู่นะ
ใช่มีของบ่าวเบียร์กับคุณติ๋วพี่มนบอก
เอ้ามา ไม่กับกระเป๋าเปล่า
ทายสิ
เรียกว่ากระเป๋า กระเป๋านี่ ทำไมก็ลุ้นเลยแล้วเนี่ย แกะเลยนะ
มาใกล้หลายพี่รอพี่
เบื่อดูโทรศัพท์เนี่ย
เบื่อแล้วนะมันเมิดแบดเจ้า
แบตไม่หมดจ้า
เบื่อก็ไม่มีอะไรทำหรอกพี่จอมพี่มนรอไป
นอนรอเลยเด้อ เฮ้ยเนี่ย
ขยับเข้าไป
แกะง่ายเลย ซีลดีมาก
ส่งมาเร็วมากนะคะส่งมาเมื่อวานถึงวันนี้
เออ ส่งมาจากไหนเนี่ย
กรุงเทพ
กรุงเทพ ว้าวทุกคน
ลุ้น
ถ้าจะช่วยพ่อนะ ให้
ซ่อนตรง
พ่อทำหน่อย
รองเท้าหวัง
โอ้ถุงซ้อนถุง
นี่ มาเบียดเอาถูกด้วย
กระเป๋า
นี่ กระเป๋าอันนี้ของน่าจะของติวแล้วเนาะ
เราเบียร์จะเอาก็ได้นะ
อันนี้ของติว
นี่ค่ะเป็นกระเป๋า เนี่ยมั้งของเบียร์ หมดหรือยัง
ยัง
เอาเหรอ
ยังไม่หมด
อ๋อหรือว่าอันนี้ก็จะใช่ของคุณติ๋ว
ถุงซ้อนถุง
เอาหมดเลยเนี่ย
ว้าว อะไรเนี่ย
อะไร
ของกินอันนี้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาไปของกิน
เออนี่อะไรนี่ลูกคุณไหม
บวย
บวย บวยอะไรอะป้า บวย
แล้วก็
ของกิน
อันนี้
บวยหวานอก
เป็นบวย
นุ่ม
แล้วก็ นี่
มะขาม มะขามสามรสใช่ไหม
แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นสับปะรดมั้งมะม่วง มะม่วงบานาน่า
น่าจะอร่อยอ่ะเพื่อน
ลองไหม แต่ว่าอันนี้น่าจะอร่อยเลย
เอาไหมเอามาบวยวันใหม่ อันนี้น่าจะเป็นของพี่บ่าวเบียร์นะคะอ่ะใช่อ่ะ
เออหนึ่งนาจะห้อง
เทแล้วก็ตรงพายด้านข้าง อันนี้น่าจะเป็นของคุณติ๋วนะคะ
ไว้ใส่โทรศัพท์ใช่ไหม
ขอบพระคุณพี่มนต์มากเลย สวย
ไว้ใส่โทรศัพท์ แต่ว่าถ้าแกะไหนเนี่ย
กระเป๋าสวย
ผมจะแกะให้คุณติ๋วชิมนะครับมะม่วง
ใหม่ก็อยากกิน
โอ้ซีนถุงยังดีเลย
ไม่กิน
ใหม่ชอบ
ไม่
อร่อยนะเนี่ยมะม่วงเนี่ยไม่ได้กินโดนหน่อยดิ
ป้าชิมก่อนมันเป็นรสชาติยังไงก็บอก มันคืออะไรอ่ะป้าเราจะกินได้ไหมอ่ะ
เปรี้ยวไหมอะ
อืม
ไหนเอามาอ่านดูก่อนมาอ่านดูก่อน
ลูกคงชอบแน่นอน อ่ะ
มันหวานเหรอ
ลูกคงชอบแน่นอน เนาะ
มันแบบ หวานหวานเค็มเค็ม
คล้ายๆมะม่วงแผ่นนะ เป็นอะไรเงี้ย
เค็มเค็มหวานหวาน
พอแล้ว อันนี้เป็นบ๊วย
เดี๋ยวลองชิมไว้หน่อยชิม
ลองชิม
ไม่เหมือนกันไหม
แพ็คกระเป๋าแล้วสวยมาก
ไม่ อิ่มแล้ว
อันนี้บ๊วยนี่โอ้บ๊วยแบบนี้สิออกไปเปรี้ยว
มันจะใส่น้ำตาล
ให้มันใหม่กินหน่อย
อร่อย เอาไป เอาไปแล้วลองดูเร็ว หวานเนี่ย กินบ้าง เอาครับอองชิมบ้าง ชิมบ้างก่อน
กินไม่เป็น
ชิมดู
กินไม่เป็น
อร่อยเอาชิมดูเอาไปเร็ว อะไรก็ได้ไหม เอา
เอาชิ้นเล็กเลยอ่ะมันกินหมดเลยเนี่ย
เอาลองมืออย่างเนาะ
ถือไว้ก่อน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
กินได้หรือเปล่าไม่รู้มันยัดใส่ปากนะ
อร่อย
มีรสเดียวป่ะ
เดี๋ยวก็ได้กระเป๋าอันนี้นายใส่โทรศัพท์ได้
เอ้ยใส่โทรศัพท์ได้ชอบ
นะ
นี่นะคะ ขอบคุณพี่มนต์มากเลยนะคะสำหรับของขวัญครบรอบวันแต่งงาน
ครับ เออครับทุกคน
ใบเก่าไป
ก็ได้ ติ้วหนึ่งในใส่
แต่ของได้เยอะชอบ
เป่าไพ่ล่ะ ผมเป็นนี่นะใส่โทรศัพท์ได้ใส่ power bank ได้ ก็ดีกันเบียร์ขี้ข้านแบบ
เหมาะกับเบียร์ไหม
ถือตอนนี้ถือสาย power bank กับยากไปใส่นี่แหละ ใส่กระเป๋าเงินได้พร้อมนี่ ก็ ขอบคุณพี่มนต์นะครับที่เมตตาพวกเรานะครับก็ส่ง
ค่ะ
อันนี้มาให้ตลอดเลยก็เป็นของขวัญครบรอบนะครับ งานแต่งงานของหมอเบียร์ครูติ๋วนะครับจริงๆก็
4 กุมภา
14 กุมภานะครับ ครบรอบแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ไปไหนเพราะว่า ปีนี้อาจจะไปขึ้นเสาเอกเสาโทเนาะ
ทำบ้าน
แต่ว่าติ๋ววันจันทร์น่าจะลางานมั้งวันจันทร์ ได้อย่างเนาะ อาจจะลาครึ่งมื้อก็ได้อันนี้แล้วเดี๋ยวพามาส่งเลย ถ้าไหวก็อาจจะ กลับเย็นค่อยกลับ แล้วก็วันที่15ก็จะพาคุณติ๋วไป ซาลูกไปดูลูกเนาะ ไปดูความโตป่ะ อีก2 อาทิตย์มาเลย2 อาทิตย์
2 อาทิตย์กว่า
แต่ตอนนี้ท้องก็โตไหมคนเป็นปุ้งๆไหมมาเนี่ย แต่ก่อนบ่มีแบบนี้เลย นี่เป็นปุ้งๆ
อะไร
นะ เราจะมีน้องนะเนี่ยหนูนะ หนูจะเลี้ยงน้องไหมเนี่ย
น้องเป็นเปล่า เช็ดอือให้น้องด้วย
ก็ขอให้พี่มนต์นะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับก็ขอให้พี่มนต์ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ครับชอบมากเลย เบเก็บไว้
เอาไว้ใส่ของพอดีเนาะ
เอาไว้ใส่โทรศัพท์ด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับ
ของอร่อยอร่อย
ของเปรี้ยวๆแบบนี้นี่ก๋วยเตี๋ยวพอดีเลยกินแบบเล่นๆแก้อันนั้นได้แก้อาเจียนได้เนาะนะครับ
อร่อยเด้ออย่าแอบมาเด้อ
แล้วก็อันนี้ก็บ๊วยนะครับ
อร่อยเนาะ
ก็ได้อยู่นะรสชาติกับแบบ สมัยก่อนเคยกินยมบ๊วยแบบนี้นะ
มันมีแบบหลายรสแต่ว่ามันเป็นบ๊วยแบบนิ่มๆไง
บ๊วย เป็นกับสรรหาแนวซื้อมาให้เขาเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็เดาแม่นเบี้ยวกระเป๋าเดาแม่นเลย นะ ก็ได้แล้วทุกคน เป็นไงครับพักมา
ได้แล้วนี่อ่ะ
เก็บไว้อ่ะเก็บไว้ค่ะ
แล้วกันนะคะ
ขอบคุณพี่มนต์นะครับ วันนี้คุณเตียวก็กินข้าวได้เยอะมากเลย
เนี่ยจะไปอาบน้ำนอนแล้ว
อาบน้ำก็นอนพักผ่อน เป็นตอนเมื่อคืนน่ะร้อนไหมติว จะไปเปิดแอร์บ้านเมียวัด หนาวบางเที่ยงนี่เขาสินอนหลับนอนเว้นอะนะก็บ่ได้นอนซ้ำ
ฮ้อน แบบ
ก็ขอบคุณนะครับผมทุกๆคนเด้อนะครับที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับนะฮะก็มีช่องครูติ๋วด้วยช่องบ่าวเบียร์ด้วยนะครับก็ทำคลิปเหมือนกันนะครับทุกคน เอาตอนนี้ก็เฮ็ดคลิปให้เราก่อนเพราะว่าครูติ๋วนี่ยัง ไม่ไหว
ไม่ไหวเลย
แถวทุกคน ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ